เอามันต้องหนักอีก อาลางหัวเพื่อมันแห้ง น้ำได้
เอาไปปลายออกนี่หรือว่าไง
เอาไปป้ายมาออก
คือมันไปไม่ได้แล้ว
มันอังกันเบิดหรอ
อืม
เนี่ยว่าทั้งออกเขาเกี่ยวเมื่อวานหาน้ำมาลงนะให้เลยตอกมันเขาแน่
อ๋อ
ว่าจะทัน
เขาเกี่ยวมาแล้วเขามาออก
เออเขาเกี่ยวแล้วเมื่อวาน
อืม
เป็นไปหาเขาแน่กว่า
เดี๋ยวไปตัดผมมายายบ้านใช้นานแล้วเว้ย
อืม
มันมองทางเอา